สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมก็จะพาแฟตระดับ UR ของผมมาตีบอสกิลกันนะแต่ไม่ใช่บอสตัวนี้นะคน บอสตัวนี้ครับผม ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมจัดทีมไปสู้แหละ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่สุดครับ ก็มีคนมาแนะนำอะไรต่างๆมากมาย วันนี้ผมก็เลยจะมาลองดูนะ รวมถึงไอการบดขยี้เนี่ยจริงๆอ่ะมันมีตัวปีศาจหนอนปลาหมึกอยู่นะที่สามารถสร้างสถานะ ชำนาญไม่ใช่สิสถานะบทขยี้ได้นะ ก็คือนี่ตัวหนวดปลาหมึกไม่ใช่หนอนปีศาจปลาหมึก <laughs> ว่าไปนั่นคือ2ตัวนี้ไม่ใช่2หลายตัวเลยทุกคน นี่ก็คือพวกนี้นะผมก็จะใส่มาให้หมดเลย ใส่มาให้หมดเลยแล้วคอก็ไม่ครบนะทุกคนก็อาจจะเปลี่ยนตัวนี้ไปนะ จริงๆตัวเด็กเนี่ยก็ดีนะคือมันสามารถสร้างบทขยี้ได้หลายตัวแต่ผมเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะ เอาตามนี้เลยทุกคนแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีคนบอกว่าบาคุซันเนี่ยเวลา ulti หรือโจมตีเนี่ยหลังโจมตี ulti เนี่ยมันจะทำให้ตัวที่โดน damage จากบาคุซันเนี่ยหรือตัวเป้าหมายเนี่ยมีพลังโจมตีลดลงหรือ damage ลดลงอะไรสักอย่างเนี่ยเนาะซึ่งผมก็ไปอ่านมาแล้วก็จริงอันนี้คือผมเพิ่งรู้เลยนะต้องขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพหลายท่านเลยนะที่มาคอมเมนต์กันนะเพราะว่าหลายอย่างในเกมนี้ผมก็ไม่รู้นะทุกคนเนี่ยถ้าอะไรพลาดไปก็มาบอกกันได้ครับนี่เดี๋ยวผมก็จะมาจัดทีมใหม่อันนี้ก็คือเอาน้องยุงหลบไปเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยน้องยุงโดน nerf damage นะ แล้วก็เดี๋ยวจะเป็น โบลอนมาแทนเพราะว่าตัวโบลอนเนี่ยมันยังไงดีอะคือมันไม่ได้โหดขนาดนั้นแล้วก็มีคนบอกว่าโกอิสึเนี่ยจะเอาออกก็ได้นะผมก็เดี๋ยวลองออกดูเพราะว่าเนาะถ้าผมเอาโบลอนมาแทงมันอาจจะแทงได้ก็ได้เพราะมันเป็น UI ไงล่ะส่วนตัวเด็กนี่ก็ คือถ้าผมเอาตัวเด็กมาอยู่ตรงเนี้ยตัวเด็กยังไงก็แตกครับผมเพราะว่ารอบที่แล้วผมก็ลองไปให้ดูแล้วเนาะว่าเด็กอะโดนตัวบาคุซัน ulti ทีเดียวแตกแตกครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กอาจจะต้องเปลี่ยนหรือเปล่าถ้าเปลี่ยนเนี่ยแล้วเอาเกลวินมายืนแทนเกลวินก็จะโดนลด damage ซึ่งมันก็มหาศาลนะหรือเอาเด็กมายืนแล้วก็ให้น้องหมาตีแทน6รอบ6เอ๊ยไม่ใช่6รอบก็คือตีตามตัวละครคือ1 2 3 4 5 5ตัวที่เหลืออยู่คูณไปก็3รอบคือ15แต่ถ้าเอาโกคิสึอะก็คือได้6ครั้งเพราะฉะนั้นเอาเป็นตัวแต่ถ้าโกคิสึมายืนอะมันจะได้ตี6ครั้งใช่ไหมแต่น้องยุงจะช่วยตีอีก10ครั้งก็เป็น16เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวโกคิสึน่าจะคุ้มกว่า ยกเว้นเด็กจะไม่ตายเดี๋ยวผมลองดูแล้วกันว่าเด็กตายเปล่าถ้าเด็กตายเนี่ยก็ไม่เอาเนาะ แต่ถ้าเด็กไม่ตายก็คือลุยครับผมก็คือวางเด็กแล้วก็ตียาว อันนี้คือครบอยู่แล้วนะจากที่ดูเมื่อกี้เนาะเนี่ยเปิดมาก็6แล้วยังไงก็ครบนะ ส่วนอันนี้ก็ยังไงก็ครบเหมือนกันนะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวได้ไล่ ulti ก็ไป3แล้ว คือถ้าอาจจะไม่3นะทุกคน ก็แรงไป พี่ก็แรงไป เออ 1ไง เออ ติดไปดิ ติด2ครับผม แล้วก็ติด3ติด4ติด5ติด6ชิวๆครับ หรืออาจจะไม่ชิลนะ จะแตกไหมนะ ติด3ติด4เอามาลดอัตรา damage เรียบร้อย ติด5อะฮะ แล้วก็ติด6เออ แล้วพอบาคุซันโจมตี ก็จะติด7ติด8เฮ้ย อันนี้ติดแค่8เหรอ อ๋อใช่ติด7ติด8ถูกแล้ว แล้วเดี๋ยวพอตาที่เหลือตีก็ได้เนาะ เออ อันนี้ไม่มีอะไรได้ครบนะ กดข้ามได้เลย เออ เจอน้องหนวดปีศาจปลาหมึกเสียหน่อยเป็นไงล่ะ ฮะ อันนี้ก็ตามนี้ เออ ตัวที่โจมตี อะ โบลอสจะไม่ให้ ulti แล้วเพราะว่า เฮ้ย เด็กไม่แตะแบบนี้ลุยยาวครับผม ได้เรื่อยๆเลยนะ เออ ไหนดูซิจะได้ขนาดไหน โบลอสไม่ให้ ulti เพราะว่าเนี่ยโบลอสจะโดนสถานะลด damage อยู่นี่ พลังโจมตีลดลง เออ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเด็กโดนพลังโจมตีลดลง น้องหมาจะโดนพลังโจมตีลดลงด้วยหรือเปล่า เพราะว่าน้องหมาเนี่ยจะสืบทอด damage น้องหมาจะสืบทอด damage มาจากพลังโจมตีของตัวเด็ก เออ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันสืบทอดตั้งแต่ต้นเกม หรือว่ามันใช้แบบ real time ก็คือถ้าเด็กโดนลดตอนนี้ damage ก็จะลดลง เออ อันนี้ไม่รู้นะ เออ น่าสนใจเหมือนกัน จะรู้ได้เนี่ยคือเด็กต้องตายก่อนแล้วเหลือแค่น้องหมา เออ ก็จะรู้ ในอย่างเนี้ยน้องหมา29นี่ ตอนนี้คือผมไม่ให้โบลอส ulti แม้โบลอสจะ ulti แรงกว่ายุงก็ตาม เพราะว่าโบลอสอะโดนลด damage อยู่เนี่ย เออ ulti ไปก็ไม่แรงให้ยุง ulti ไปเพียวๆดีกว่า ก็จะเป็น3ตัวนี้ อันนี้ก็น่าจะได้ damage เยอะขึ้นกว่าเดิมนะ รอบก่อนน่าจะเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ 800 ล้านเปล่า หรือ 500 ล้าน จำไม่ได้ แต่จำได้ว่าเก็บไม่หมด เออ เก็บไม่ครบทุกถ้วย ไอ้ของรางวัลที่แบบต้องทำ damage ตามเงื่อนไข อันนั้นคือได้ประมาณอันที่3เปล่า กลางๆ แต่รอบนี้น่าจัดเต็ม เออ จัดเต็มแล้วนี่ก็โดนลดไปหมดนะ ครบทุกอัน ถ้า stun บอสได้ก็จะดีมาก <chuckles> จริงๆมันน่าจะมีเขียนบอกนะว่าบอสไม่โดนสถานะอะไรบ้างอะไรเงี้ย เออ แต่อย่างนี้คือไม่บอก เนี่ยน่าจะมีแบบ อีกสักแถวหนึ่งอะ เออ บอกว่าบอสจะไม่โดนอะไรบ้าง เออ หรือมันมีบอกก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมว่าบอกในเกมน่าจะดีกว่า เออ บอกข้างนอกบอกในเกมบอกให้หมดอะ เออ ตรงนี้ก็อาจจะแบบมี Extra Skill ขึ้นมาแถวข้างล่างเนี่ย คือแบบ buff จากทางเกมอะไรแบบเนี้ยเพิ่มขึ้นมา ตอนนี้คือติดหลายอย่างนะปีการเกาะติด แล้วก็อะไรเนี่ยสถานะพลังสะสมตัวบาคุซันพลังสะสมด้วย อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยอ่าน คือผมรู้แค่ว่าบาคุซันเป็นตัวที่ไม่ควรเอา <chuckles> ผู้เล่นใหม่มันจะมีแจกใช่ไหมแจกลูกแก้วเงี้ยทุกคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ควรเอา ซึ่งผมก็เห็นด้วยมันเหมือนเป็นตัวแจกฟรีใน SR บวกคือถ้าเทียบกับตัว UR ก็ ตัวอะไรดีอะตัวที่มันแบบแย่สุดใน UR ในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่าเป็น เดี๋ยวจะไปแจงไปแจงไปแทงไปแทงใจดำผู้เล่น แต่มุมมองของผมเลยนะเอาแบบมุมมองผมนะผมมองว่าตัวที่ ไม่อยากพูดเลยแต่ว่าอะเป็นมุมมองของผมนะทุกคนคือแค่มุมมองของผมมันอาจจะไม่ใช่ความจริงก็คือผมมองว่าที่แย่สุดเนี่ยจะเป็นตัว Atomic Samurai เป็นตัวที่แบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ดีที่สุดในระดับ UR เหตุผลแรกเลยก็คือตัวมันแบบ มีดีแค่ชำนาญบทขยี้อะทุกคนแค่นั้นเลยอะแต่ damage ของมันคือถ้าเทียบตัวอื่นแล้วมันไม่ได้เยอะ damage หลักๆเนี่ยมาจากชำนาญบทขยี้แค่นั้นเลย แล้วซึ่งตัวอะตอมิกอะมันเป็นเผ่าฮีโร่สายอาวุธเหมือนแฟตแล้วแฟตอะมันเหมือนกันเลยแต่แฟตดีกว่าเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยแฟตมันก็เลยดีกว่าแบบคืออะตอมิกก็คือไม่รู้มีไว้ทำไมเลย รวมถึงตั้งแต่ที่มันมาผมก็รู้สึกมันก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรอยู่แล้วนะตัว damage แต่แบบ damage ของมันคือการแปะชำนาญบวกยี่ซึ่งตัวอื่นดีกว่าซุยริวตรงๆกี่ยกคือดีกว่าอะไรแบบนั้นคือทีเดียวจบหรือปู่บอมที่ว่าแย่แต่ damage แบบถ้าแบบ1-1อะปู่บอมก็ดีกว่า ไอตัวอะตอมิกเนี่ยเหมือนพึ่งสถานะชำนาญบวกขยี้ให้เพื่อนมาตีเพื่อเพิ่ม damage มากกว่า คือถ้านับ damage โดยรวมทั้งเกมอะก็อาจจะเยอะกว่าปู่บอมแต่ผมมองว่าปู่บอม มันดูแบบ หลายสถานการณ์มากกว่าแล้วมันก็ดูใช้ได้ดีกว่าเพราะว่าแฟลชก็มาแทนอยู่แล้วเนาะ ปู่บอมกับซุยริวนี่ก็มันก็กึ่งๆอะมันก็แบบไม่ใช่แบบต่างกันลิบลับอะซุยริวไม่ใช่ดีกว่าปู่บอมแบบฟ้ากับเหวอะแต่แฟลชกับอะตอมิกคือฟ้ากับเหวของจริงครับผมคือ skill มันก๊อปทุกอย่างเลยแฟลชเอามาจากตัวอะตอมิกแบบเด๊ะๆเป๊ะๆไม่ว่าจะเผ่าเดียวกันสายเดียวกันเปิดเกมมีไล่อติเหมือนกันแปะชำนาญบวก26ตัวเหมือนกันถ้าปั้นสุดนะของแฟลช คือมันประมาณนั้นเลยอะ แล้วก็ตัวอะตอมิกมันเหมือนจะเป็นตัวเปิด meta ชำนาญบทขยี้ใช่ไหมมันเหมือนเป็นตัวทดสอบว่าแบบเฮ้ยไอเอฟเฟกต์นี้มันดีหรือเปล่าลองทำขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยผมมองว่ามันเป็นหนูทดลองนะ ประมาณนั้น ตอนนี้น้องหมา ของผมแตกไปแล้วน้องหมา คือเรียกหมาทีไรมันจะแบบติดไปคำว่าม้าทุกทีไม่รู้ทำไม ทั้งที่ผมไม่ค่อยพูดคำว่าม้าด้วยนะ แต่พอเรียกหมามันจะไปม้าตลอดเลย อาจจะเป็นเพราะว่าผมใช้คอม้า คอสวินจักรกลก็เลยอาจจะติดหรือเปล่าไม่แน่ใจ อัศวินจักรกลนี่ผมถือว่าโชคดีมากเลยนะ มันมีช่วงหนึ่งที่เกมมันหลุดไอ้ตู้ตั๋วแดงมันหลุด มันจะเอาอัศวินจักรกลร่าง SR มาแต่มันดันเอาเป็น SR บวกมาแทน ก็ไม่รู้ว่าเกมจงใจแจกหรือเปล่า แต่คือตอนนั้นได้ เป็นช่วงใกล้ครบรอบ 4 ปีมั้ง ประมาณห่างประมาณเดือน 2 เดือนก่อนครบรอบ 4 ปีนิดนึง เด็กแตกไปแล้ว ก็คือเอามาแจก เด็กอยู่ได้ถึงรอบที่ 5 ก็คือตีไป 4 บวกตัวน้องหมาตีไปทั้งหมด 18 ใช่ไหม 6 คูณ 3 รอบเป็น 18 กลายเป็น 22 22 ครั้ง ถ้าผมเอาโกคิสึกมาเนี่ย โกคิสึกจะยืนได้ 8 รอบ ก็คือ 8 แล้วก็บวกยุงไล่ตีเคียว4อีก 8 เป็น 16 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะคุ้มกว่า 6 รอบ คุ้มกว่า 6 รอบ ไม่ใช่สิ ตอนน้องเด็ก ตอนที่เด็กตีเนี่ย มันก็ตีได้น้องยูไปอีกเหมือนกัน เป็น 4 รอบ จาก 22 เป็น 26 คุ้มกว่า เด็กมาคุ้มกว่า แล้วประเด็นคือเด็กมอบไออัตราคิติคอลใช่ไหม ให้กับทีมอีก ก็คืออย่างคุ้ม คุ้มจริง นี่คือทำตามสูตรคนคอมเมนต์เลยนะ ก็คือชัดเจนครับผม คอมเมนต์ดีมาก แบบตามที่คอมเมนต์เป๊ะ ทุกอย่างดี ผมว่าตานี้ damage น่าจะจัดจ้านครับผม เนี่ย 5 ล้าน 500 ล้านแล้ว รอบก่อนน่าจะ 500 ล้านป่ะ รอบนี้ 500 ล้านแล้ว เผลอๆรอบนี้ 800 ล้าน ไม่ก็ 700-800 ล้าน น่าจะได้เยอะอะทุกคน เฮ้ย หรือรอบที่แล้วก็ 700-800 ล้าน ผมจำไม่ได้ เอาเป็นว่ารอดู แต่ damage จัดจ้านแน่นอนรอบนี้ อันนี้โบลอสแทบตีหน่อยดีกว่า เพราะว่าพลังมันเหลือเยอะ เสียดายนะ แบบโดนลดอัตรา damage ตลอดเลยเนี่ยดูดิ ลดตลอด ไหนดูซิโดนลดแล้วจะเหลือเท่าไหร่ แต่ผมก็เทียบไม่ได้เนาะ ถ้าจะเทียบต้องไปดูคลิปที่แล้วว่าโบลอสทำ damage ได้เท่าไหร่ อันนี้โบลอสได้ มาดูนะ โบลอส 55 54 อ่ะ 54 กิกาซามะว่าไง กิกาซามะได้ 58 แปดได้ น่าจะ 6 กว่า 79 โอ้โห ลิบลับครับผม 54 58 79 ส่วนน้องยุงก็น่าจะประมาณ 70 67 นี่ก็คือไม่ลด ไม่โดนลดนะ รอบที่แล้วน้องยุงน่าจะโดนลดไปเยอะเลย กีกาสใช่ไหม <chuckles> กิ้งก่าซะนะ กิ้งก่าใช่ไหม กิ้งก่าซะนะน่าจะเข้ากว่า เอ้ย แรงแรง แต่โบลอสอึดจริงครับผม ระดับ UR ก็แบบนี้แหละ แต่ status มันต่างกัน เทียบกับ SSR บวกคือไม่ได้เลยเนาะ มีต้านทานเยอะมากเลยนะตัวเผยศึกเนี่ย จริงๆตรงนี้มันเหมือนจะลดแค่เห็นเปล่าเพิ่มเดี๋ยวอันนี้จบก่อน ทำให้ status ปีศาจที่อัญเชิญทั้งหมดเนี่ยเห็นว่ามันจะเขียนว่าปีศาจที่อัญเชิญคือมันไม่ได้ลดตัวบาคุซันอะอันนี้คือจุดที่น่าเสียดายนะถ้าลดตัวบาคุซันจะเป็นอะไรที่แจ่มมากเลยทุกคนเออ เพราะว่าเนี่ยบาคุซันต้านทานต้านทานต้านทานซึ่งต้านทานในเกมนี้ก็คือบล็อกทุกคนเออผมไปอ่านสถานะแล้วคือคลิปก่อนหน้าเนี้ยผมทำเกี่ยวกับแผนทักษะใช่ไหมแล้วคือคำมันต้านทานมันใช้เหมือนกันแล้วผมสับสนเออทำให้ผมให้ข้อมูลผิดแต่ผมก็ไปแก้ในคอมเมนต์ปักหมุดให้แล้วนะทุกคนเออแล้วก็อาจจะมีคลิปเพิ่มอีก จริงๆเนี่ยคือเกมมันใช้คำแบบไม่ถูกหลายอย่างเลยแต่ผมก็บอกแอดมินนั่นแหละก็หวังว่าจะแก้แต่ไม่รู้จะแก้เปล่าเพราะว่าอันนี้มันมีมานานแล้วผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะบอกแอดมินไปแล้วแหละเออแต่ถ้าอยากให้แอดมินแก้เนี่ยผมว่ามันต้องช่วยกันเพราะว่าเวลาที่เราไปแจ้งแอดมินใช่ไหมแอดมินน่ะทำหน้าที่แค่แบบเป็นคนดูแลเพจตอบอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เอาข้อมูลไปเสนอคือถ้าเราไปว่าอะไรแอดมินเนี่ยคือก็ไม่ส่งผลอะไรเพราะแอดมินไม่ได้ผิดนะแอดมินแค่เป็นคนที่ถูกจ้างมาให้ทำหน้าที่แบบโอเคมีคนมาบอกให้ทำแบบนี้เราก็ไปทำแบบนั้นเออมีคนส่งคำขอมาก็คือเป็นแค่หน่วยประสานงานอะทุกคนถ้าให้พูดง่ายๆก็แบบ เหมือนเคาน์เตอร์อะเคาน์เตอร์เวลาเราไปโรงพยาบาลอะคือเขาก็ทำตามหน้าที่อะคือทำได้แค่นั้นแต่คนตัดสินใจที่จะแก้หรือไม่แก้เนี่ยคือผู้อำนวยการโรงพยาบาลทุกคนคือแพทย์อะ แพทย์อาจจะอยากแก้อะเอออาจจะอยากแก้อาจจะอยากทำฝ่าย developer เนี่ยคนเขียนโคดอาจจะอยากแก้แต่แก้ไม่ได้เพราะว่าคุณทำผิดหน้าที่คุณอาจจะโดนฟ้องร้องได้อะไรแบบนั้นคุณต้องรอฝ่ายบริหารมาอนุมัติก่อน เออเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ผิดจริงๆก็ต้องเป็นคนที่มีอำนาจที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่เลือกที่จะไม่ทำ ซึ่งจะบอกว่าผิดก็ใช่แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือเขาทำเกมอะเนี่ยอันดับแรกก็คือมีคนไปร้องเรียนก็จริงแต่มันเป็นปัญหาไหมมีคนมาโวยวายเยอะไหมถ้าไม่มีเขาก็ไม่ทำเออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากให้แก้จริงอาจจะต้องไปช่วยกันคอมเมนต์ว่าแบบเฮ้ยข้อมูลนี้ผิดแผนอันนี้มันไม่ใช่เพิ่ม damage ulti มันเป็นการลด damage ulti เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปช่วยกันเยอะๆเนี่ยแล้วทางแอดมินก็แบบว่าได้รับเรื่องมาเยอะแล้วก็ไปแจ้งเบื้องบนเยอะๆเบื้องบนก็จะมองว่าเคสเนี่ยเป็นปัญหาว่าผู้เล่นหลายคนมองว่ามันควรแก้เขาก็จะอนุมัติการแก้อะไรแบบนั้นนี่ผมได้860ล้านครับทุกคนเออพูดเสียยาวเลยไม่เกี่ยวกับการตีบอสเลยนะที่พูดไป <chuckles> 860ล้านอันดับที่12ที่โหล่นั่นเองนะครับอ๋อยังมี2คนที่โยนเกมนะเออผมก็เลยจริงๆผมก็ที่โหล่แหละ <chuckles> damage ไม่ไหวครับผม เฮ้ยคนนี้ได้ damage พอๆกับผมเลยขอดูทีมหน่อย คุณแซมครับผมคุณแซมสนามที่1นี่เหมือนจะจัดผิดนะเพราะว่าสนามที่1จะต้องเป็นสถานะกระดูกหักเอออันนี้ไม่ใช่ส่วน2เนี่ยบทขยี้ซึ่งก็ไม่ใช่อันนี้คือเหมือนจัดมาโยนเกมนะแต่ฮีโร่คือจริงจังแต่ไม่ได้จัดตามเงื่อนไขเนาะมาดูกันว่ารอบนี้ผมจะได้รางวัล เหมือนเดิมคือไม่ถึง 1,100 ใช่ไหมรอบที่แล้วผมก็จำได้ผมอยู่ชั้น2นะอยู่กลางๆ ก็เหมือนเดิมหรือเปล่าไม่รู้ damage ห่างจากรอบที่แล้วหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองไปเทียบดูใครที่ดูคลิปที่แล้วก็จำได้ก็น่าจะรู้อยู่ว่าเยอะกว่าหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่ามันเยอะกว่านะเพราะรอบนี้น่าจะดีกว่ามีทั้งอัตรา critical ที่เพิ่มขึ้นจากตัวเด็กแล้วก็น้องหมาไล่โจมตีเยอะมากแล้วน้องยุงก็ไม่โดนลด damage แล้วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตานี้น่าจะเยอะกว่านะทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วขอให้ทุกคนโชคดีไม่เกลือวางแผนอะไรก็เป็นไปตามแผนหวังอะไรก็เป็นตามที่หวังนะแต่ถ้าอะไรอะไรก็ไม่เป็นใจเนี่ยก็ถือว่าซวยได้ผมแล้วกันไว้เจอกันใหม่ See you ครับทุกคน